เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2025 หัวข้อ เป็นอาสาสมัคร ข้อพระคำหลัก ปัญญาจารย์ บทที่ 9 ข้อที่ 10 10 มือของเจ้าจับงานอะไร ก็จงทำการนั้นด้วยเต็มกำลัง เพราะในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้นไม่มีการงาน หรือความคิด หรือความรู้ หรือปัญญา อ่านพระคัมภีร์ โคโลสี บทที่ 3 ข้อที่ 23 23 ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ เนื้อหา การเรียนรู้ไม่ได้มีแค่การฟังครูหรืออาจารย์บรรยายในบรรยากาศที่เป็นทางการเท่านั้น ความรู้เพิ่มเติมสามารถได้รับจากการมีส่วนร่วมหรือสังเกตการปฏิบัติจริงในสิ่งที่ท่านกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนผ่านการฝึกงาน การรับใช้ การเป็นอาสาสมัคร หรือการฝึกงานในสาขาที่ท่านเลือกเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสั่งสมประสบการณ์และพัฒนาความเชี่ยวชาญก่อนสำเร็จการศึกษา บัณฑิตหลายคนตกงานในปัจจุบัน เพราะนายจ้างกำลังมองหาผู้สมัครที่มีประสบการณ์ แทนที่จะอยู่บ้านช่วงวันหยุด ดูซีรีส์รวดเดียวจบ หรือไปเยี่ยมเพื่อนฝูงที่อาจนำพาท่านไปสู่อบายมุข ลองเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตด้วยการเป็นอาสาสมัครรับใช้ในองค์กรหรือคริสตจักรดูสิ ท่านอนุชนที่รักของผม ลองไปรับใช้ในโครงการของคริสตจักร เข้าร่วมการประชุม หรือจัดเวิร์กช็อปที่ท่านสามารถพูดคุยกับเด็กๆ หรือสอนงานฝีมือให้พวกเขาดูสิ ประสบการณ์ที่ท่านจะได้รับจะช่วยให้ท่านได้เปรียบในอนาคต ประเด็นสำคัญ ระบุองค์กร 5 แห่งในสาขาของท่านที่ท่านสามารถฝึกงานได้ในช่วงวันหยุดถัดไป